กระทรวงสาธารณสุข และภาคีเครือข่าย จัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ และการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติ ครั้งที่ 17 ภายใต้หัวข้อ นวดไทย สมุนไพรไทย สร้างสุขทุกวัย นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์มรุต จิรเศรษฐสิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก แถลงข่าว การจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ และการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติ ครั้งที่ 17 ว่าการจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติทุกปีที่ผ่านมาได้รับความนิยมจากประชาชนเยี่ยมชมและร่วมกิจกรรมต่างๆ ครั้งละไม่น้อยกว่า 200,000 คน แต่ปีนี้การจัดงานได้ปรับรูปแบบเป็น New Normal ตามที่รัฐบาลได้มีการผ่อนคลายระยะที่ 5 ให้กิจการกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากสามารถดำเนินการได้ โดยเฉพาะการจัดประชุมนิทรรศการและแสดงสินค้าตามมาตรการด้านความปลอดภัยตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีจุดคัดกรอง การวัดอุณหภูมิร่างกาย พ่นมือทำความสะอาดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ จัดตั้งจุดสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนเข้างาน กำหนดเส้นทางเข้าออกเพื่อให้สามารถบริหารจัดการการเว้นระยะห่าง เจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการผู้เข้าชมงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในฮอลล์จัดแสดงกำหนดจำนวนคนเข้าชมงาน และถ่ายทอดกิจกรรมที่น่าสนใจ ตลาดความรู้ สาธิตการนวด การแสดงผลงานวิชาการผ่านทาง Facebook Live กรมการแพทย์แผนไทย และมีคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยให้บริการรักษาและจ่ายยาแบบ One Stop Service จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน นายแพทย์มรุต จิระเศรษฐสิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า กิจกรรมภายในงานแบ่งเป็น 4 โซน ได้แก่ โซนวิชาการ ประชุมวิชาการด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกที่น่าสนใจเช่น การนวดไทย กัญชาทางการแพทย์ และแบบจำลองธุรกิจสมุนไพร ประกวดผลงานวิชาการ การอบรมตลาดความรู้ ฟรี 18 หลักสูตร โซนภูมิปัญญา อาทิ นิทรรศการนวดไทย ลานวัฒนธรรม ส่งเสริมและเชิดชูภูมิปัญญา การนวดไทย ภูมิทัศน์สวนสมุนไพรจำลอง และจัดแสดงเครื่องยาสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับการนวด แจกหนังสือ แจกกล้วยไม้ แจกเมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจร โซนบริการ service บริการตรวจ ปรึกษาสุขภาพฟรี และโซนผลิตภัณฑ์ Product ชิมช็อปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรและอาหารสุขภาพที่มีคุณภาพและมาตรฐานกว่า 500 ร้านค้า อาทิ ม้าข้อเข่าสมุนไพร วาตโย แบบลอกออกจากวัดโพ นวัตกรรมเซรั่มมันแก้ว ช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง คงความเป็นหนุ่มสาว ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ก้าวสู่ตลาดอินเตอร์จากร้านการบูรพร้อมเปิดตัวการใช้แอปพลิเคชันนวดไทย Big Data จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านร่วมงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ ครั้งที่ 17 ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กันยายน 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อาคาร 10 ถึง 12 โดยภายในงานแจกสมุนไพรวันละ 300 ต้นฟรีค่ะ